จากที่ได้ดูดซับพลังปีศาจทั้งหมดจากเทพแห่งขุนเขา ตอนนี้ฉันสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้อย่างอิสระ ฉันไม่เคยบอกเจ้านายเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน อิอิ น้องชาย เดินทางมาตั้งนาน ทำไมไม่มากับพี่สาว และมาสนุกกันหน่อยล่ะ
นี่ฉันดังบนอินเทอร์เน็ตขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่ใช่แค่หล่อ ฉันเป็นที่นิยม และฉันก็ได้เดินทางกับสาวสวย แฟนๆ ระวังจรวดกับท้องฟ้าด้วย แล้วคอยดูฉันแลกเปลี่ยนของเหลวกับสาวงามคนนี้ในหนึ่งนาทีนะ อย่ารีบร้อนสิ โฉมงาม เธออยากทำอะไรที่น่าตื่นเต้นบนรถไฟกับฉันไหม
ใช่ เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น ต้องน่าตื่นเต้นแน่ๆ
โอ้ย อาอุ้ย หยุดก่อนคุณผู้หญิง หยุดนะ สิบนาทีต่อมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ ผู้โดยสาร เราเป็นลูกเรือบนรถไฟขบวนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ใครทำร้ายคุณ มันเป็นคนโรคจิต ผู้หญิงที่ชอบใช้ความรุนแรง ผมสีดำ สวมชุดสีแดง คนที่อยู่ในนั้น คุณมีความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ออกมาเดี๋ยวนี้ ผมสั่งให้คุณออกมาเดี๋ยวนี้
คุณจะทำอะไรกับหนู หนูเพิ่งเข้าห้องน้ำมา
ทำไมเด็กสาวถึงอยู่ที่นี่ล่ะ คุณครับ คุณเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า สาวน้อยคนนี้จะทำร้ายคุณได้อย่างไร ไม่มีทาง ผู้หญิงที่ชอบใช้ความรุนแรงอยู่ในห้องน้ำ เป็นเธอได้อย่างไร ผู้หญิงที่ชอบใช้ความรุนแรงอยู่ที่ไหน ผู้หญิงที่ทำร้ายฉัน เธอรู้จักไหม สาวน้อย เธอเห็นพี่สาวผมสีดำที่สวมชุดสีแดงไหม ที่เพิ่งออกไป
คุณลุง หนูอยู่คนเดียว ไม่มีพี่สาวที่ลุงบอกอยู่ที่นี่ หนูเป็นแค่เด็กนะ จะไปทำร้ายใครได้ไงกัน
เป็นไปไม่ได้ สาวน้อยคนนี้เกือบจะหักนิ้วของผมนะ เธอต้องสมรู้ร่วมคิดกับผู้หญิงที่ชอบใช้ความรุนแรงคนนั้น ฉันจะจับตัวเธอ หยุดนะ คุณกล้ารังแกสาวน้อยในขณะเดินทางกลางวันแสกๆได้ไง ผมต้องขอจับกุมคุณก่อน สาวน้อย อย่ากลัวนะ กลับไปได้แล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ